สวัสดีครับพี่น้องชาวงัวทุกท่านนะครับวันนี้ถาวรฟาร์มราชบุรีนะครับมากลับมาไลฟ์สดกันเหมือนเดิมนะครับท่านที่เข้ามาแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผ่านหน้าจอของพวกเรานะครับหน้าจอ YouTube ถาวรฟาร์มราชบุรีหน้าจอเพจ Facebook นะครับถาวรฟาร์มบ้านโป่งราชบุรีก็เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนของการไลฟ์สดนะครับผ่าน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาแล้วก็รบกวนกดกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับถาวรฟาร์มราชบุรีกับ การจำหน่ายงัวให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็เอ่อก็กลับขอบคุณนะครับเสียงตอบรับจากพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาดู การประมูลไลฟ์สดเป็น เป็นเสียงที่แบบสะท้อนกลับให้ถาวรฟาร์มแบบมีแรง บันดาลใจในการทำ งัวประมูลในครั้งต่อไปก็กราบขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็น เป็นนิมินิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับคนที่เอ่อเข้ามาดูงัววันนี้ แต่แล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ วงการงัวเราสามารถที่จะไปต่อได้แล้วก็เอ่อผมได้คุยกับหลายๆคนจากที่ผมไลฟ์สดแล้วประมูลงัวมีเสียงตอบรับกลับมาชื่นชมเยอะมาก ขอบคุณมากๆสำหรับคำชื่นชมแล้วก็มีคนที่แบบมีข้อตำหนินะครับติเตียนเรื่องนู้นเรื่องนี้ผมก็เอามาแก้ไขและปรับปรุงดูว่ามันทำได้หรือมันทำไม่ได้คุณต้องมานั่งตรงนี้แล้วคุณจะรู้ว่ามันทำได้หรือไม่ได้บางคนเออทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไมไม่ทำแบบนั้นมันมีข้อจำกัดบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะมองไม่เห็นมีบางสิ่งบางอย่างที่เอ่อที่คุณอาจจะไม่รู้นะครับแต่ผมก็ ขอบคุณนะขอบคุณทุกคำที่ติชมพวกเราเพราะบางทีเนี่ยอืมคนที่ไม่รู้เขาก็จะไม่รู้จริงๆนะเพราะว่า งัวแต่ละตัวพี่ที่ผมเอามาประมูลเอามาไลฟ์สดเอามาจำหน่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรพี่ครับมันคัดสรรมาแล้วแต่คุณภาพด้วยราคาเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะสูงกว่านี้แล้วก็ บางตัวเป็นเลือดร้อยราคานี้มันแทบจะเหมือนให้กันเลยหลายคนได้ไปโอ้โหแบบยินดีด้วยนะเพราะว่า ได้ไปในราคาที่ถูกพี่ลองคิดถึงอะผม ผมซื้อแม่พันธุ์เนี่ยในราคาที่สูงแต่กลับกลายมาขายแม่ลูกงัวในราคาที่ถูกบางทีมันก็เป็นเสียงเอ่อ เสียงสะท้อนกลับเหมือนกันว่าเออเราเราจะทำยังไงให้วงการงัวเราไปต่อได้แต่ผมมั่นใจเหลือเกินว่า ธุรกิจงัวไปต่อได้สามารถทำเงินให้กับพวกเราได้ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนเล็กเงินก้อนใหญ่บางตัวเป็นหมื่นบางตัวเป็นแสนบางตัวเป็นล้านพี่คือธุรกิจนี้มันยังอยู่กับอีก อีกยาวนานเลยครับเพราะว่าผมมองแล้วอาชีพเลี้ยงงัวยังเป็นอาชีพที่ สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวเราได้ไม่ว่าจะเป็น สายพันธุ์ใดๆก็แล้วแต่คุณอาจจะเลี้ยงสายพันธุ์ที่ไม่ได้สวยมากแต่มันก็ทำเงินให้คุณสามารถที่จะเอาตัวงัวนะครับ เปลี่ยนเป็นเงินได้ ผมบอกเลยว่าแต่ละคน ก็มีแนวคิด แล้วก็มีความชอบแตกต่างกันไปผมบอกเลยนะผมได้คุยกับ พี่เมธานะซักเซสคนที่มีหนวดขาวๆใช่ไหม นั่นแหละพี่เมธาซักเซสบอกว่า เขาได้ยินนะครับว่าถาวรฟาร์มไลฟ์สดแล้วก็ประมูลงัวพี่เมธาซักเซสเป็นคนที่ทำริเริ่มนะครับ เรื่องงัวประมูลในออนไลน์คนที่จะพูดคำว่าโซ่เนี่ยนะแล้วก็ เป็นเป็นคนที่ริเริ่มนะครับริเริ่มในการทำประมูล งัวนะครับแต่ผมมาเปลี่ยนมาจากออนไลน์จากที่เมื่อก่อนนี้ เอาคนนะครับนัดวันนะครับนัดวันแล้วก็เอาคนมานั่งแล้วก็ประมูลงัวกันนี่ครับพี่เมธาเป็นคนที่ริเริ่มขึ้นมาแล้วก็ เห็นนะครับเห็นผมทำแล้วก็ชื่นชมไม่ว่าจะเป็นพี่จิวเล็กไม่ว่าจะเป็นพี่พรยูเอ็นไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนที่ติดตามพวกผมไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเล็กฟาร์มน้อยแม้กระทั่งฟาร์มใหญ่ๆที่เขาเห็นพวกเรานะครับเขาชื่นชมว่าพวกเราทำแล้วทำได้ดีด้วยก็ขอบคุณนะอาจจะมีการ ครั้งหน้านะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่อาจจะมีการพัฒนาสถานที่อาจจะมีการ พัฒนานะครับเรื่องรายละเอียดมากกว่านี้ผมกับ
วันที่ผิดเปล่าวันที่เท่าไหร่
อะไร วันที่สามป่ะ
วันนี้วันที่สาม
อืมวันที่สามนะ วันนี้วันที่สามนะวันนี้วันที่สาม ผมเขียนผิดเหรอ
พี่วอนพิมพ์ผิดเหรอ
พิมพ์พิมพ์ว่าอะไรเอ่ยนะ ผมไม่รู้เลยงงไปหมดแล้วนะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเข้าไปแก้นะวันที่สามนะวัน
สองพี่วอนพิมพ์
อ๋อพิมพ์วันที่สองนะโทษทีนึกว่าหวยยังออกอยู่นะ อ๋อโอเคกราบขอบคุณมากๆเลยนะผมพิมพ์ผิดนะเดี๋ยวแก้ได้นะเดี๋ยวค่อยแก้นะ วันที่สามเนาะ อ่าเดี๋ยวลองแก้
คนจะหาไม่เจอวันนี้
อืมเดี๋ยวลองแก้ดูนะเพราะว่าตอนนี้มัน เออ มันได้ไหมเนี่ยคุณเตือน
เตือนแก้ไม่ได้
มันต้องแก้จากตรงนี้นะ นะไม่งั้นก็ต้องเข้าแล้วออกใหม่อะนะ อืมเอาไงดีเอ่ย ผมพิมพ์ผิดนะผมผมขออภัยด้วยนะผมขออภัยด้วยนะทาง Facebook แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอแก้แป๊บหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ทาง YouTube แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะอ่ะเดี๋ยวผมขอ
เอาไงเอาออกเหรอ
อืมต้องเอาออกนะเพราะว่าไม่เอาออกไม่ได้